みんな、渦巻きナルトが帰ってきたぞ。
Welcome to Mobile Legends!
เอาละครับ เริ่มเกมมา เราก็จะ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
ไป ฟาร์มป่ากัน
Smash them! All troops deployed!
ผมจะเลือกเป็น buff แดงก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องเลือก buff ฝั่งที่อยู่อยู่ฝั่งเดียวกับเต่านะครับ เพราะว่าเราตี buff เสร็จเราจะได้ไปตีเต่าต่อ แล้วก็ล่างล่างมีประเด็นชู ชูจะไปลากคีป เจออัลฟา เจออัลฟาดัก อัลฟาเดินมากับคีป เอาตัวเองจะตายเอา ชูวิ่งเดี๋ยวชู เดี๋ยวออกไปรับแป๊บนึง เอาชูกลับหลังหันสวน ได้เฉย บัตรลัดแรก เฟิร์สบัตร ว่าไง เซเบอร์ ซักฝุ่นไหมหนู แล้วก็มาตีเต่าต่อนะครับ เต่านี่จะช่วยเพิ่มความเร็วในการวิ่งนะครับ ว่าไงดิกกี้ ดิกกี้ ว่าไง โดนดันเข้าป้อม ดิกกี้ โดนหัวยุบไปดิ เรียบร้อย คิว ตัวแรกของเรานะครับ ดิกกี้เกิดมาใหม่ เกิดมาใหม่ก็เอาดิ มาดิ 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 โดดใส่เรียบร้อยครับ โอ้โดนซ้อน เซเบอร์ อ่า อ่า ตัวฮีโร่อ่ะ ดิ มี น่าจะมีดิกกี้ตัวเดียวอะครับ ที่ตายแล้วไม่ไปเกิดที่ อ่า บ้านตัวเองนะครับ จะเกิดที่ไหน จุด จุดไหนก็ได้แล้วแต่ อ่า แล้วแต่เขา อ่า จะเดินไปตรงไหนนะครับ แล้วมันจะมีเวลานับถอยหลัง ให้เราสังเกตที่เวลา อ่า ของเขานะครับ เพราะบางทีเราจะได้แบบรู้ว่าเขาเกิดจุดไหนอย่างเงี้ย แล้วก็เรามาตีเต่า ตีเต่าเพื่อเอาบัฟให้ทีมนะครับ เต่านี้ อ่า สำคัญมากนะครับ เราต้อง เราต้องตีเพื่อเอาบัฟให้ทีม เอาว่าไงอัลฟา อันติว่าวเหรอ อันติว่าวก็โดนดิ เรียบร้อย
Slain an enemy.
คิวที่สอง เอาไม่ใช่คิวที่สองนี่ คิวที่สาม
Enemy has been slain.
เซเบอร์หิวนะครับ จะเล่นเขาในป้อม ป้อมยิงแรงมากนะครับ เราก็มาตี buff แดงต่อ buff แดงนี่ก็จะช่วยตี slow นะครับ สำหรับคนบางคนที่ยังไม่รู้ ว่าไง ว่าไงชู ชูเตะไป ขอลัดแล้วกัน โอ้ อืม ลัดไม่ทัน กดคิวเลย เซเบอร์ เซเบอร์จะมาแย่งเต่านะครับ แต่เรากด อ่า กดมือฟาร์ม เก็บไปได้ก่อนเรียบร้อย เซเบอร์ หิวเต่าเหรอ หิวเต่าก็โดนดิ แลกชีวิตไปดิ เต่าก็ไม่ได้ ดิกกี้ ดิกกี้ในป้อม ในป้อม ในป้อมก็ไม่รอดนะ เดี๋ยวโดน อื้อหือ เกือบไม่ตาย แล้วก็มาขโมย อ่า ขโมยบัฟแดงเขานะครับ บนเหมือนจะมีประเด็น สาม เดี๋ยวกำลังไป รอแป๊บ ชูว่าไง อื้อหือ โดนดิกกี้ดึงกลับนะครับ มอสเจ็บหนัก เดี๋ยวเราจะไปล้วง ตัวหลังนะครับ เพราะมันบางกว่า มอสว่าไง อื้อหือ ไม่ ไม่ล่วง เอาชูก็ได้วะ ชูจะไปไหนจ้า มอสว่าไง อ้าว ไม่กลับเหรอ ไม่กลับ แถมวาร์ปใส่ อย่างนี้ต้อง อย่างนี้ต้องมีเหลืองแล้วดิ อืม อือหือ เซเบอร์ เซเบอร์ว่าไง ยิงไปเรียบร้อย หน้าสั่นไปดิ สองตัวไม่พอ พี่ยาวสาม พี่ยาวสาม ขอสาม ตัวที่สี่ว่าไง ตัวที่สี่ว่าไง ชู ชู ชูว่าไง ชู อื้อหือ ไม่ได้อะ ชูมันแข็งไป อ้าว มอส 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 มาทำไม มาทำไม damage นิดเดียวมาทำไม
Well played.
ร้องไปดิ
Lomana.
ดิกกี้ดึง โดนดึง ชิหายแล้ว วิ่ง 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 กลับบ้าน เลือดน้อยมาก เอ่อ skill skill สองลูคัสนี่จะ พอกดใช้แล้วมันจะพุ่งไปนิดนึงนะครับ แล้วมันจะ กลายเป็นตัวทองอะ เป็นร่างเซียนอะ แล้วมันจะตีแบบ ตี เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ตีแบบ เป็น passive ติด ติดช็อตนิดๆอ่ะ มันจะแรงขึ้นอ่ะ แล้วก็ตีเร็วขึ้นด้วย เอาบน บนว่าไง แองเจล่าสิง สิงคอสไป เซเบอร์ เมดโดนล้วง หืม เมดไม่ทัน เดี๋ยวพี่ล้างแค้นให้หนู ว่าไง ว่าไง ยิงหน้าสั่นไปดิ โดนท่าไม่ตายของก้าวหางนะครับ ลูกบอลยักษ์พิฆาตไม่รู้มันเรียกว่าอะไร อ้าว อยู่ดีก็มาเก็บตกได้เฉย เดี๋ยวเราเอาป้อมก่อนนะครับ ชู ชูโดดมานี่คือว่าไง ว่าไง มีประเด็นไหม มอส มอสไม่ลง มอสกลัวนี่ เดี๋ยวเราเดินไปสำรวจ อ่า ในป่านะครับ เจอเซเบอร์ เซเบอร์ เซเบอร์หนีนะครับ ไม่กล้าไฟ อัลฟา เดี๋ยวเราตีป้อมก่อน โดดมา โดดมาก็เอาดิ มาดิ เก็บไปหนึ่ง เก็บไปสอง อื้อหือ ตัวที่สามไม่ทัน ดิกกี้ก็อยู่หลังป้อมเลย ไม่ ไม่ออกมา ระเบิด ระเบิด ไม่เจ็บครับ คันๆอ่ะ แล้วก็มาขโมยบัฟแดงเขาต่อ ชู ชู ชูจะเอาดิกกี้ไม่ได้ เอ่อ ดิกกี้มันอันติมันเหมือนจะล้าง ล้างสถานะทั้งหมดเลยอะ โดนสตันอยู่ก็ล้างได้อะ ล้างให้เพื่อนได้ด้วย ว่าไงมอส มอสว่าไง ชู การ มาดิ มาดิ ก้าวหางออกลง มาดิ เรียบร้อยเก็บไปหนึ่ง ยิงไปสอง ตัวสองไม่ตาย หิว หิว ตัวที่สองต้องมา โอ้โห โดนชูเตะ ป้อมยิง เรียบร้อย ชูแก้แค้นให้ด้วย
Good game. No mana. Retreat.
อืม เดี๋ยวเรามาฟาร์มบัฟแดงกันก่อนนะ อ่า คอส คอสโดนล้วงไปนะครับ เซเบอร์ ชู ชูได้ไหมชู เรียบร้อยได้ เมดโดนล้วงอีก อืม เดี๋ยวรอพี่แป๊บ เดี๋ยวพี่แก้แค้นให้ ไม่ทันนะ วิ่งเร็ว มอสมันแวบหนีไปแล้ว โดนชูโดนสตัน โดดไม่ถึง ระเบิด อ่า เดี๋ยวเราจะมา มาตีบอสกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเอาเต่าก่อน วิ่งเร็ว ก็ซอยบอส บอสเหรอ บอสเหรอ อืม เอ่อ เวลาเราต้องคำนวณ ถ้ามีวงสีแดงๆรอบตัวเรา เราให้ ให้เรารีบวิ่งหลบก่อนนะครับ เพราะว่าบอสมันจะยก แต่ตัวเราลอยบางทีถ้าเกิดมีคน อ่า มีทีมตรงข้ามมาซุ่มอยู่เพื่อจะลาดบอสเนี่ย เดี๋ยวเราจะเสียเปรียบตอนเราโดน อ่า ลอยขึ้นอ่ะ เหมือนโดนสตันอ่ะ วันนี้กลางมีประเด็นอ่ะ เอนเจล่า สิง สิงใคร อ้าว มอส มอสไปลอยบน สู้ไม่ไหวก็ อ่า ไปลอยบ้านนะครับ อ้าว ซับโดนล้วง ว่าไง ว่าไง เบอร์เบอร์หนีไม่ได้ เอาสองตัวนี้ก็ได้วะ เอาดิ มาดิ มาดิ ชู ชูหนี เอาดิ เซเบอร์ หลับ หืม ดิกกี้ เดี๋ยวรอพี่ด้วย อย่าเพิ่งแตก รอพี่ก่อน เอ่อ ช่วงที่เราตายไปเมื่อกี้นะครับ เอ่อ บอส บอสก็เดิน เดินไป อ่า เลนกลาง ไปถลุงป้อมเกือบแตกแล้วนะครับ รอพี่ก่อน มาโดดใส่ โดดใส่ ไม่ทัน จบก่อน ฝั่งเราก็ชนะไปนะครับ
Victory!
Victory เก็บไป สิบเก้า คิว ตาย สาม แอสซิสต์ ห้า